มาต่อกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดปริศนาพาสนุกนะคะ หน้า สองร้อยหกสิบห้า ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนอ่านปริศนาคำทาย เขียนคำตอบและวาดภาพ พร้อมทั้งระบายสี อ่ะ อะไรเอ่ย สองตีนเดินมาหลังคามุงจาก อะไร คิดได้หรือยัง เอาไปดูกัน ป๊าบ ไก่ค่ะ ต้องดูให้เหมือนไก่นะ อันนี้ครูวาดเองสวยมาก <laughs> ข้อต่อไปนะ อะไรเอ่ย เมื่อเด็กนุ่งผ้าขาว เมื่อสาวนุ่งผ้าเขียว แก่ทีเดียวนุ่งผ้าแดง เป็น เป็น เป็นของกินนะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด อะไรเอ่ย ตอบนะ ป๊าบ พริกค่ะ พริก นี่ เป็นไง เป็นไง ครูวาดสวยปะ <laughs> ต่อไปนะ ยามเสียลืมเวลา ดีขึ้นมาบอกเวลาได้ นิยมแขวนเอาไว้หรือสวมใส่บนข้อมือ ว้าว ยากไหม ไม่ยากเลย อันนี้ง่ายค่ะ นาฬิกาแน่นอนนะคะ เอาวาดรูปนาฬิกา นาฬิกานะ หลักๆของมันก็คือ มีเลข สิบสอง ตรงข้ามกับ หก ใช่ไหม แล้วก็มี สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงข้ามกับ เก้า อย่าเขียนสลับเด้อ จากนั้นปึ๊บปึ๊บใส่ไปสองจุด ให้มันระยะห่างเท่าๆกัน ต้องบอกไหมว่าอีสองจุดที่ครูใส่แต่ละจุดเนี่ยมันเป็นเลขอะไร เดาได้หรือยัง บางคนดูนาฬิกาที่ไม่มีเข็มไม่เป็น นี่ไงครูสอนให้ดูแล้ว ง่ายมากเลยนะ เอาเวลาเท่าไหร่ดี ตี ตีสามละกัน ตีสาม ป๊าบตัว L ป๊าบ นี่ เห็นไหม อุ๊ย นี่ อย่างเท่อะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ หน้าต่อไปเลยนะ หน้าสองร้อยหกสิบหก หยอดเงินใส่ลงไป เก็บเอาไว้ได้สะสม รูปร่างดูอ้วนกลม คนนิยมใช้เก็บเงิน อะไร ง่ายมาก อะไรคะ กระปุก กระปุก นะ กระปุกออมสิน นะคะ อ่า กระปุกเป็นไง <laughs> วาดเลย เขาบอกว่าอ้วนๆใช่ป่ะ ครูก็วาดไม่ค่อยเป็นนะ อุ้ย ตายแล้ว นี่ มีเหรียญเลย วาดลงไป ใครวาดหมูก็ได้นะ มีแบงค์ด้วย อ้าว ให้วาดให้สวยนะ เอ้ย ชีวิตเนาะ ว้าว เก่งอ่ะ วาดเก่งไหม หวังว่าเธอคงจะวาดสวยกว่าฉันนะจ๊ะเธอ นี่ ตามนะ ตามนี้แหละเนาะ ต่อไป สิ่งนี้มีแสงสว่างอยู่ท่ามกลาง อะไรนะ ดาวน้อยใหญ่ บางคืนดูแหว่งไป เต็มดวงใหม่ เมื่อคืนเพ็ญ อะไรเอ่ย พระจันทร์ใช่ปะ พระจันทร์ นะ หรือดวงจันทร์นั่นเองนะ ดวงจันทร์ก็ได้ อ้าว ดอ อัว งอดวง จอ อ่ะ นอจันทร์ แน่ ดวงจันทร์เป็นไง วาดลงไปเลย ดวงจันทร์นี่ง่ายเนาะ ไม่ยากแล้ว เอาวาดกลมๆ ระบายสีเหลืองลงไป ไม่ นะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนคิดปริศนาคำทายหรืออ่านจากหนังสืออินเทอร์เน็ต หรือสอบถามจากบุคคลที่มีความรู้ ท่องจำปริศนาคำทายที่ชอบนะ คนละสองปริศนาแล้วมาเล่นกับเพื่อนนะคะ อันที่หนึ่งปริศนาคำตอบ เอาปริศนาอะไรดี เอา คิด อะไรเอ่ย ยิ่งใช้ตัวก็ยิ่งสั้นลง ยิ่งเหลาก็ยิ่งแหลมคม ดีป่ะ อ่านตามนี้เลยนะ ตอบง่ายด้วย ไม่ต้องยากมากหรอก เดี๋ยวเพื่อนตอบไม่ได้ อะ อะไรเอ่ย ยิ่งใช้ยิ่งสั้น เอาสั้นๆแบบนี้ก็พอแล้วเนาะ นะ คำตอบคือ ดินสอ อีกอันหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง อะไรดี อะไรดี อะไรเอ่ย ตัวโตเท่าบ้าน มีงวงยาวๆ อืม มีงวง งวงคืออะไรเนาะ มีจมูกยาวๆไม่ได้อะ อะไรเอ่ย ตัวโตเท่าบ้าน ตอบ ช้าง เก่งมากเลยนะคะ ต่อเลยนะ ต่อเลยนะคะ ไป เอา หน้าสองร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่แปด ความสุขจากการทำความดีนะคะ เอาคนพาลย่อมสำคัญผิดคิดว่าบาปนั้นเป็นความลับ ฟังนะคะ จะเล่าให้ฟัง เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ครั้นเจริญวัยได้ ครั้นเจริญวัยได้ไปศึกษาศิลปวิทยาในสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และได้เป็นหัวหน้าพราหมณ์ห้าร้อยคน ซึ่งเล่าเรียนอยู่ในสำนักเดียวกัน ท่านอาจารย์มีธิดาซึ่งเป็นสาวงาม ท่านต้องการยกให้กับชายหนุ่มนะคะ ที่เป็นคนดี ท่านก็คิดทดสอบการรักษาศีลของลูกศิษย์เหล่านั้น จึงเรียกชายหนุ่มทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่า เราจะจัดงานวิวาห์ให้กับลูกสาว จึงจำเป็นต้องใช้ผ้าและเครื่องประดับต่างๆ เครื่องประดับต่างๆ พวกเธอจงไปนำผ้าและเครื่องประดับจากหมู่ญาติของพวกเธอมา โดยอย่าให้ใครเห็น เราจะรับเฉพาะผ้าและเครื่องประดับที่แอบหยิบมาเท่านั้น ถ้าเป็นของที่มีคนเห็นแล้วก็เราจะไม่รับนะคะ แปลว่าอะไรเนี่ย ขโมยหรือเปล่า ขโมยไหม แบบเนี้ย ชายหนุ่มทั้งหลายรับคำแล้วเดินทางกลับบ้าน ต่างแอบไปหยิบของจากญาติโดยไม่มีใครเห็น หยิบของโดยไม่มีใครเห็น หยิบของของคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ขโมยนะคะ จากนั้นก็นำมาให้อาจารย์ คงมีแต่พราหมณ์หนุ่มเท่านั้นที่ไม่นำสิ่งใดมาเลย อาจารย์จึงถามว่า เธอไม่นำสิ่งใดมาเลยหรือ ใช่ พราหมณ์หนุ่มก็ตอบว่าครับอาจารย์ เมื่ออาจารย์ถามถึงเหตุผล พราหมณ์หนุ่มก็ตอบว่า เพราะว่าอาจารย์จะรับเฉพาะของที่นำมาโดยไม่มีใครเห็น นั้น ข้าพเจ้าคิดว่าไม่มีการทำบาปใดๆ จะเป็นความลับได้เลย จากนั้นพราหมณ์หนุ่มก็ได้กล่าวถึงสุภาษิตอันไพเราะว่า ในโลกนี้ย่อมไม่มีความลับแก่ผู้ทำบาป ต้นไม้ที่เกิดในป่ายังมีคนเห็น คนพาลย่อมเข้าใจผิดคิดว่าบาปนั้นเป็นความลับ แท้ที่จริงแม้ไม่มีใครเห็นก็ตัวเราเนี่ยแหละเห็น เมื่ออาจารย์ได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเลื่อมใสในพราหมณ์หนุ่มยิ่งนัก จึงกล่าวกับพราหมณ์หนุ่มว่า โอ้พ่อหนุ่มเอ๋ย ในบ้านของเราไม่มีทรัพย์สินอะไร แต่เรามีความประสงค์จะมอบลูกสาวของเราให้กับผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ เราต้องทดสอบชายหนุ่มทั้งหลาย จึงได้ทำเช่นนี้ และลูกสาวของเราก็เหมาะสมกับท่านเท่านั้น จากนั้นอาจารย์ก็ได้กล่าวกับชายหนุ่มทั้งหลายว่า สิ่งที่พวกเธอนำมาจงนำกลับไปคืนยังที่เดิม จบแล้วนะคะ เรื่องนี้อาจารย์เขาก็ทดสอบใช่ไหม สรุปก็ทำไมคะ ได้คนดีนะคะ ก็คือมีศีล มีศีลก็คือการไม่โกหก การไม่ขโมยนะคะ นั่นแหละ อ่ะ มาดูต่อนะ ใฝ่ใจฝึกฝนหน้า สองร้อยหกสิบเก้า ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านออกเสียงนิทานชาดกเรื่อง คนพาลย่อมสำคัญผิดคิดว่าบาปนั้น เป็นความลับแล้วช่วยกันอธิบาย ความหมายของคำและเรื่องที่อ่าน เมื่อกี้พูดไปคร่าวๆให้แล้วนะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง เพราะอะไรพราหมณ์หนุ่มจึงไม่ได้นำสิ่งใดมาให้อาจารย์เลย ก็เพราะว่า ทำไมคะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าให้ไปหยิบ สิ่งของที่ไม่มีคนเห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว คนที่หยิบนั่นแหละ ก็คือคนเหมือนกัน ตัวเองเป็นคนเห็นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า พราหมณ์หนุ่มก็เลยคิดว่าไม่มีการทำบาปใดๆที่เป็นความลับได้ เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเห็นเนาะ อืม ตอบ เพราะ เพราะไม่มี สิ่งใดที่ทำแล้วไม่มีคนเห็น สิ่งใด ที่ทำแล้วจะไม่มีคนเห็น ต่อไปข้อที่สอง นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดใดเด่นชัดที่สุด <coughs> เรื่องของอะไรคะ การมีคุณธรรมและการรักษาศีลห้านะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อคิดดังกล่าวมีความสำคัญต่อการอยู่ร่วมกันอย่างไร ตอบจ้ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยรักทุกคนมีศีลห้าเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาต่อกันเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ทุกคนเลยนะ แม้กระทั่งตัวพวกเราด้วย ก็คือการรู้จักรักษาศีลห้านะ การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่อะไรนะ ลักทรัพย์ของคนอื่นนะคะ การไม่พูดโกหกนะคะ แล้วก็ มึนเมา แล้วก็ เอาสิ่งที่เราตอนนี้ทำได้ก็คืออะไร ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ ไม่ลักทรัพย์ แล้วก็ไม่พูดปดเนี่ย ขอให้รักษาให้ดีนะ ทุกคนจะไม่ทะเลาะกันเลย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ นักเรียนเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้เปล่า เพราะอะไร ครูว่านะ เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีเลยเนี่ย เราจะเป็นทุกข์อะนะคะ เพราะอะไร มันจะทุรนทุรายไง อยากได้ไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจงพอใจค่ะ เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วย เพราะจะทำให้ มีความสุข กับสิ่งที่มีค่ะ เอาเห็นด้วยนะคะ เพราะเราจะไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเอง ถ้าเราเนี่ยไม่พอใจเนี่ยมันก็จะทุกข์ใจเรานะคะ ข้อห้า ถ้าทุกคนคิดและปฏิบัติ เช่นเดียวกับพราหมณ์หนุ่ม จะเกิดผลดีต่อตนเองและสังคมอย่างไร เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ ว่า ทำไม จะไม่มีการทะเลาะกัน จะไม่มีการ ฆ่ากัน <coughs> นะคะ ผลดีต่อตนเองก็คือมีความสุขนะ ไม่มีความทุกข์ มีความสุขนั่นเอง ต่อสังคมล่ะ สังคมก็ สงบสุขนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน น่าอยู่นะคะ ปลอดภัย ต่อไป หน้าสองร้อยเจ็ดสิบให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลมตัวเลือกนะคะ ในช่องคำตอบให้เต็มวงข้อที่หนึ่ง นิทานในข้อใดสอนเรื่องการมีสติและรู้จักไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลคะ เรื่องอะไรคะ กระต่ายตื่นตูมหรือเปล่า กระต่ายตื่นตูมหรือเปล่า หืมใช่แล้วกระต่ายตื่นตูมนะคะ เคยบอกไปแล้วอ้าวครูวงในนี้แต่เธอไปวงตรงนั้นเองนะ อืม กระต่ายตื่นตูมข้อสองแมงเอ๋ยแมงมุม ขยุ่มหลังคาที่อาศัยสั่งสอนลูกรักให้ชักใยลูกถลายไม่ทำต้องจำตีได้ความเจ็บแค้นแสนสาหัสเพราะขืนขัดถ้อยคำแล้วช้ำหนี เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าเป็นดังเช่นนี้สิ่งไม่ดีครูว่าอย่าทำเอ่ย นะคะข้อความนี้ บทดอกสร้อยสุภาษิตบทนี้ มีคำสอนตรงกับข้อใดเอ่ย นะคะข้อไหนคะ หนึ่งว่านอนสอนง่าย สองขยันหมั่นเพียร สามกตัญญูกตเวที สี่อย่านิ่งดูดายนะคะ เขาบอกว่ายังไง อืม สอนลูกใช่ไหม สอนลูกให้รู้จัก ให้ให้เป็นคนดี ให้ทำดีนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยทำตามในสิ่งดีๆที่พ่อแม่สอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย ว่านอนสอนง่ายค่ะ นะคะ ต่อไปก็สาม ตัวขาวราวปุยฝ้าย ทั้งร่างกายมีขนฟู ยาวสุดนั้นคือหู แต่หางสั้น แต่หางนั้นสั้นนิดเดียวนะคะ อ่า ข้อใดเป็นคำตอบของปริศนาคำทายนี้อะไรเอ่ย อันนี้ง่ายเลย กระ กระอะไร กระต่ายนะคะ หูยาวๆ ต่อไปข้อสี่ วรรณคดีเรื่องใดเป็นแบบฝึกอ่านคำในมาตราตัวสะกดต่างๆ โอ้ อะไรเอ่ย หืม อันนี้ไม่ยากเลย เราอ่านไปแล้ว เราเรียนไปแล้ว ประถมอะไร ประถมกอกานะคะ ประถมกอกาง่ายมาก อันนี้คำตอบนี้ง่ายเลย ต่อไปข้อห้าค่ะ เพลงกล่อม เพลงกล่อมเด็กกับเพลงพื้นบ้านมีลักษณะเด่นที่เหมือนกันก็คือ อันที่หนึ่งท่ารำ อันที่สองใช้ถ้อยคำง่ายๆ อันที่สามเครื่องประกอบจังหวะ อันที่สี่การแต่งกายของผู้ร้อง โอ้ที่เหมือนกันนะคะ ที่เราเรียนกันมาที่ครูบอกไปก็คือการใช้ถ้อยคำง่ายๆนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อหก เออระเหยลอยมา ลูกขอวันทาบิดามารดอน เนื้อเพลงนี้เป็นลักษณะของเพลงพื้นบ้านในข้อใด เพลงอะไรคะ เพลงพวงมาลัย เพลงกล่อมเด็ก เพลงเต้นกำรำเคียว เพลงอะไรเนี่ย ข้าวชอเหรอ เพลงอะไร เออระเหยลอยมา เอาเพลงพวงมาลัยจ้า เพลงพวงมาลัยนะจ๊ะ ลองไปดูใน YouTube เอาเนาะ ต่อไป หน้าสุดท้ายแล้ว สองเจ็ดสอง ข้อเจ็ด บทร้อยกองในข้อใดแฝงอารมณ์ขัน อืม ข้อหนึ่งนะ เมื่อนั้นพระนารายณ์ทิเบตว่าอย่าพึ่งหมาย ถึงจะแสบท้องให้แทบตาย มักไม่มักง่ายกินอะไรเป็นใครของใครเป็นนะคะ อันนี้ก็ไม่ขันไม่ขำนะ ต่อไปข้อสอง ถ้าท่านแค้นขัด ถ้าท่านแค้นขัดตัดรอนพ่อ ลูกรักช่วยทูลขอซึ่งโทสา ถึงจะม้วยลงด้วยพระอาญา แต่พอให้มารดาเจ้าเห็นใจ อันนี้ก็ไม่ขำนะคะ ต่อไปข้อสาม ครั้นเสด็จขึ้นสายธนูศิลป์ฟ้าดินกัมปนาทหวาดไหว ยิงต้นรังพันทันใด เสียงสนั่นลั่นไปในอารัน ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยขบขันนะ ข้อสี่ มารดาข้ายังเป็นสาวแซ่ ตาแก่โคร่งคร่างฟันฟางหัก ไม่ร่วมแท่นบรรทมพิรมรัก สงสัยนัก ตาเล่าให้เข้าใจ อ่าวันนี้ อันนี้ก็แอบขำๆนิดนึงนะว่าตาเนี่ยตาแก่โคร่งคร่างฟันฟางหักนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอันที่สี่นะ ต่อไปข้อแปด ข้อใดสัมพันธ์กับเรื่องชัยเชษฐ์มากที่สุดคะ อะไรเอ่ย อันที่หนึ่งลูกรักลูกชัง อันที่สองลูกบังเกิดเกล้าของพ่อแม่ อันที่สามลูกเป็นโซ่คล้อง ลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจพ่อแม่ ข้อสี่ลูกอยู่ในโอวาทพ่อแม่ ครูว่าอันนี้นะคะ ลูกเนี่ยเป็นโซ่คล้อง โซ่ทองคล้องใจพ่อแม่ทำไม อย่างเรื่องนี้เขาให้พ่อแม่กลับมาคืนดีกันก็เพราะลูกนะคะ ลูกทำให้กลับมาดีกัน ต่อไปข้อเก้า ข้อใดไม่ใช่ข้อคิดจากการอ่านเรื่องชัยเชษฐ์คะ หนึ่ง การเสียสละเพื่อคนที่รัก สอง การมีความเมตตากรุณา สาม การใช้วิจารณญาณไตร่ตรอง สี่ การแสดงความกตัญญูของลูก เอา ดูทีละอันนะคะ อันที่หนึ่ง การเสียสละเพื่อคนที่รัก อืม อันที่สอง การมีความเมตตากรุณา อันที่สาม การใช้วิจารณญาณไตร่ตรอง อันเนี้ยใช่ข้อคิดแน่นอน กตัญญูเนี่ยก็น่าจะใช่นะคะ ต่อไปเหลืออีกสองอัน เสียสละเพื่อคนที่รัก กับเมตตากรุณา เธอคิดว่าอะไรนะคะ ครูคิดว่ามันสี่อันนี้มันใช่หมดแหละ แต่ก็ต้องมีคำตอบหนึ่งที่ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ขัดใจนิดหน่อยอะ เอาคำตอบคือข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อสิบ ประโยชน์ที่ได้จากการอ่านวรรณคดี ข้อใดสำคัญที่สุดคะ หนึ่ง ได้เรียนรู้การใช้ภาษาไทยที่ไพเราะ สอง ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทย สาม ได้อนุรักษ์มรดกทางภาษาและมีความภาคภูมิภาคภูมิใจในสมบัติของชาติ และสี่ ได้ข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการอ่านวรรณคดี ข้อใดที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดนะคะ สำคัญหมดนะที่คุณครูดูเนี่ย แต่เขาเลือกที่สุดก่อนนะคะ ก็อันนี้ตอบสามนะคะ ได้อนุรักษ์มรดกทางภาษา นะ และมีความภาคภูมิใจในสมบัติของชาตินั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค รีบทำนะ ไปแล้วค่ะ ครูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ค่ะ